หลังจากคอมเมนต์ไปนะคะ จะบอกว่ามีแฟนๆเนี่ยเขาฟินกันหนักมาก แถมหลายคนยังออกปากแซวว่าโอ๊ยมันจะหวานมันจะมุ้งมิ้งอะไรกันขนาดนี้นะคะพอดีเมื่อวานเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอกับน้องญาญ่าค่ะนักข่าวก็เลยยื่นไมค์สัมภาษณ์คนคลั่งรักคนนี้สักหน่อยว่า มันยังไงซิน้องหนู ซึ่งน้องเนี่ยออกอาการเขินหนักมากค่ะ แต่ก็ยอมรับว่าปกติในคู่เนี้ยเขาก็มีความมุ้งมิ้งน่ารักกันอยู่แล้ว เพราะนอกจากจะมีคำเรียกเฉพาะตัวต่างๆ ยังมีเสียงสองเสียงสามเสียงสี่คุยกันแบบน่ารักมาก ๆ ด้วยนะคะ พอถามถึงเรื่องละครลายกินรีที่ใกล้ลงจอญาญ่าก็บอกว่าอยากให้ทุกคนติดตามมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเป็นละครแนวที่ไม่เคยแสดงร่วมกับณเดชน์มาก่อน ไปฟังเสียงน้องญาญ่ากันเลยค่ะ
ก็เขาเขียนเขาถามไงคะมันเป็นแบบคอมเมนต์แบบคอมเมนต์คำถามว่าแฟนใครครับงับ
เออ
สวยจังหนูก็เลยแค่ตอบคำถามเฉยๆ
ตอบว่า
แฟนพี่ณเดชน์
จริงตอนพิมพ์เขินไหมคะ
ไม่ มาเขินตอนนี้
พี่ย่าเราใช้
เนี่ยมารู้สึกตอนนี้ค่ะ
เวลาตัดสินใจไหมว่าเอ๊ะคำนี้ดีไม่ดีเนอะอะไร
ไม่ค่ะก็แบบต้องทันกันนิดนึงแบบเขาแซวมาก็ต้องแบบก็ต้องใช่ค่ะตอบไปตรงๆใช่ตื่นเต้นค่ะเป็นละครที่แบบ
ก็แฟนเราอะเนาะ
ใช้เวลานานมากๆแต่ว่ามันแบบพี่ออฟเก่งมากๆเขาใส่แบบรายละเอียดเยอะมากๆแล้วก็ตอนที่อ่านบท ย่ายังต้องแบบพี่ออฟสรุปใครฆ่ากันแน่คือมันซับซ้อนมากใช่ค่ะมันสนุกมากๆค่ะก็เชื่อว่าคนดูจะต้องลุ้นเหมือนตอนที่เราแค่อ่านบทเรายังลุ้นเลยก็น่าจะเป็นละครที่แบบคนรอดูมานานพอสมควรค่ะก็จะได้ชมกันแหละ
การทำงานกับพี่แบร์ในเรื่องนี้เป็นไงบ้างพี่ย่า
ไม่เหมือนเรื่องอื่นที่เคยเล่นกับพี่แบร์เลยค่ะเป็นเขาเล่น ใน character ที่เขาไม่เคยเล่นมาก่อนค่ะ ก็ดีค่ะโหดดีค่ะ
ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยหวานกันตั้งแต่วันแรกจนปัจจุบันเลยนะคะ
จริงครับ
ค่ะ
หลายคนก็ลุ้นกันนะมีอยู่เรื่องเดียวนะถามบ่อยมากว่าเมื่อไหร่จะเกิดการตกแต่ง
อืม
ใช
ขึ้น
อาครับ
่
บอกเลยว่า รอก่อนค่ะ
<laughs>
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยตอนนี้นะคะแต่อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่
เนาะลุ้น
ลุ้นต่อไปอ่ะ
ต้องรอ
ลุ้นต่อไปลุ้น
ลุ้นต่อ
ลุ้น
ต่อ
ไป